หน้า 7 หลัง 7 นับยังไงครับ
โอเคครับ สมมติวันนี้ผู้หญิงคนนั้นมีประจำเดือนวันแรก ก่อนหน้านั้น7วัน เราเรียกว่าหน้า7ตั้งแต่มีวันประจำเดือนวันแรกต่อไปอีก7วัน เราเรียกว่าหลัง7ช่วง7หน้าและ7หลังอันเนี้ยเป็นช่วงที่เป็นวันปลอดภัย โอกาสตั้งท้องจะน้อยไม่มากนัก เพราะว่าถ้ารอบเดือนผู้หญิงเนี่ยมีอยู่28วัน มันก็จะเป็น4สัปดาห์ถูกไหมครับ นะตัวสุจิเวลาอยู่ในระบบการเจริญพันธุ์ผู้หญิงเนี่ยมันจะอยู่ได้นานมากๆประมาณ7วัน ส่วนไข่เวลามันตก มันจะรออยู่ได้นะมากก็ประมาณ7วันงั้นเธอไปบวกลบคูณหารไอ้ช่วงตรงกลาง14วันก็ไม่ปลอดภัยถูกต้องไหมช่วงหน้ากับหลังก็เป็นช่วง ปลอดภัยฮะนั่นคือหน้า7หลัง7ต่อเลยครับ
ส่วนมากวัยรุ่นจะไปนับ พอประจำเดือนหมดแล้วค่อยเป็นหลังเจ็ดอย่างนั้นน่ะ
ห้ามนะ ประจำเดือนมาวันนี้มีอยู่5วัน นับต่อไปอีก7วันกลายเป็นวันที่12ใช่ป่ะ ไข่กำลังจะตกพอดีเลยโป๊ะเชะ
อย่างนั้นน่ะ
ห้ามนะ